คราวนี้เราจะมาทำการ Open Database กันนะครับ อ่ะ เปิด AmiBroker กลับขึ้นมา เห็นไหมฮะ หน้าตาก็จะค้างๆอยู่นี้ คราวนี้เนี่ย อันนี้จะเห็นว่าเป็นข้อมูลหุ้น เห็นไหมครับ ของอเมริกาอยู่ เป็น default มากับ AmiBroker วิธีดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือดูที่ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมนี่ครับ อันนี้คือชื่อของ Database คราวนี้เราก็สามารถดูได้ว่ามาจากโฟลเดอร์ไหน อันนี้มาจากโฟลเดอร์ Program Files AmiBroker และก็ Data นะครับ อ่ะ คราวนี้จะเปิดตัวใหม่ มาที่ไฟล์เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ Open Database เห็นไหมครับ Program Files AmiBroker Data Data คือชื่อชื่อของโฟลเดอร์ที่เก็บข้อมูล Database ไว้นะครับ คราวนี้เนี่ย ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยอยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหมครับ อันนี้แล้วแต่คอมพิวเตอร์ของท่านนะฮะ เช็คดูว่าไอตัวที่ unzip ออกมาเนี่ยไว้ที่ไหน อ่ะ ผมไปที่นี่นะครับ admin ดาวน์โหลด อ่ะ ผมก็จะมี ThaiQuants อี โอ ดี หนึ่ง อยู่ เสร็จปุ๊บผมก็กดโอเค เห็นไหมครับ ได้เป็นชื่อหุ้นไทยละ อันนี้คุ้นๆไหมครับว่าเป็นชื่อหุ้นไทย เอ็ม บี เค ฮะ เห็นไหมฮะ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ พิมพ์คำว่า ปตท เห็นไหมครับ อ่า ถ้ามีมันก็จะขึ้นมาใน zoom out เดี๋ยวเรื่องชาร์ตว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้เป็น day เป็น week เป็น month โอเคไหมครับ หลักๆเลยเนี่ยให้เอาเข้าใจว่าเนี่ยเราได้ทำการ Open Database แล้วนะครับ Database ชื่อ ThaiQuants อี โอ ดี มาจาก user admin download ตรงนี้นะฮะ เห็นที่ pop up มาไหมครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะปิดนะฮะ ปิด AmiBroker เลยครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ อ้าว ทำไมกลับไปเป็นหุ้นอเมริกาหุ้น default อีกแล้วล่ะ เพราะตอนปิดเนี่ยเราไม่ได้บอก AmiBroker ว่าให้เปิดตัวเดิมกลับมา คราวนี้ทำไง อ่ะ ไปที่ไฟล์นะครับ Open Database ใหม่ อ่ะ ไปของใครของมันนะครับ Admin Download เปิดตัวนี้ขึ้นมากดโอเค ได้ Database ที่เราต้องการละที่เราโหลดมา ไปที่ Tools Preference นี่นะครับ Tools Preferences นะครับ แล้วไปที่อะไรครับ Data เห็นไหมฮะ Data นี่นะครับ แล้วบอกว่าให้ use current นี่ฮะ พิมพ์คำว่า current ไป เดี๋ยวตรงนี้มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยฮะ เปลี่ยนเป็น admin download แล้วก็ ThaiQuants อี โอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วกด apply เรียบร้อยไหมครับ นี่นะฮะ ชื่อต้องเป็นชื่อโฟลเดอร์ของท่านนะฮะ แล้วกดโอเค คราวนี้ปิดทิ้งฮะ เปิดใหม่ อยากรู้ว่าทำเสร็จจริงหรือเปล่า ถ้าทำเสร็จจริงต้องเปิดเป็นหุ้นไทยนะครับ อ่าจำไม่ได้จำได้ไหมครับ อดัมครับ Advanced อ่า โอเค คราวนี้ในส่วนของ Database จะพูดนิดนึงว่า Database ตัวนี้นะครับ เอ่อ ผมเข้าใจว่าผมได้ save Data เนี่ยถึงสิ้นสุดประมาณกลางปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวผมลองสักดูตรงนี้ฮะ มาที่ปลายๆเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นลูกศรซ้ายขวา เห็นไหมฮะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา อ่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้ฮะ ประมาณกลางๆปีว่ากันไป เนี่ย อืม สกอร์ได้ เดี๋ยวเรื่องชาร์ตค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค นี่เราก็ทำการเปิด Open Database เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Set Default Database เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ Thai อี โอ ดี หนึ่ง ปิดทิ้งนะฮะ พอเปิดมาปุ๊บ ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับ อยู่ที่ Advanced เหมือนเดิม โอเค ขอบคุณครับ